เนี่ยกลับเข้ากรุงเทพวันนี้เป็นวันที่ชาวกรุงเทพมหานครได้จับตาการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ จับตาครั้งหนึ่งแต่ไม่มีการประกาศรับรองผู้ว่าคนใหม่วันนี้บ่ายโมงก็มีการประชุมกันอีกครั้งนะฮะ สุดท้ายเนี่ยที่ประชุมกกต.ได้มีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนที่สิบเจ็ด ผู้ว่าท่านล่าสุดนะครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้มีการพิจารณารับรองสกเพิ่มอีกห้าเขตนะครับ นี่นะครับ กรณีที่คุณชัชชาติถูกร้องเรียนเนี่ยทางที่ประชุมกกต.เขาก็มีการพิจารณาหารือกันนะครับว่าเอ๊ะเข้าข่ายทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่นะครับก็ต้องมีการตรวจสอบให้รอบคอบแต่ว่าสุดท้ายวันนี้ก็ได้รับรองคุณชัชชาติ ผู้สมัครหมายเลขแปดในนามอิสระซึ่งได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยคะแนน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า คะแนนเป็นที่เรียบร้อย ทางกกต.ชี้แจงว่าการที่กกต.ไม่อาจประกาศผลการเลือกตั้งได้ทันที เนื่องจากต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายคือตรวจสอบตามมาตราสิบเจ็ดพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นซะก่อน ว่ามีเหตุอันควรเชื่อ ว่าผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ ไม่ว่าจะมีผู้ร้องเรียนหรือไม่ก็ตามนะครับโดยพิจารณาจากรายงานของผู้ตรวจการเลือกตั้งและรายงานของผอ.การเลือกตั้ง ประกอบกับการพิจารณา เสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อประกาศผลการเลือกตั้งต่อไป นี่นะครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ ในป้ายทำเนียบรายนามผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะล่าสุดก็มีการขึ้นชื่อ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วนะครับนี่ ผู้ว่ากทมคนที่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าลำดับเนี่ยอยู่ที่ลำดับยี่สิบนะฮะ โดย ลงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ เรื่องประเด็นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญได้มีการไปร้องกกต.เนี่ยนะครับ เกี่ยวกับที่ว่าคุณชัชชาติเนี่ย ไม่เก็บป้ายหาเสียงหลังการเลือกตั้งแล้วก็ยังไปร้องกรณีก่อนหน้านี้ก็คือกรณีที่ป้ายหาเสียงคุณชัชชาติเนี่ย เหมือนลักษณะมีการ เอ่อ เป็นป้ายที่มีคุณมีโทษกับผู้สมัครรายอื่นก็คือในทำนองเหมือนกับว่าสัญญาว่าจะให้ ป้ายเนี่ยเอาไปทำกระเป๋าได้อะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับ วันนี้คุณวรัญชัยโชคชนะ พร้อมด้วยคุณประภัสบรรจงสิริเจริญอดีตผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพในนามอิสระได้เดินทางมาที่สำนักงานกกต.เพื่อติดตามผลการประชุมของกกต.คุณวรัญชัยเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดกกต.รีบรับรองการเลือกตั้งผู้ว่ากทมงานทุกอย่างก็จะได้เดินหน้าเพราะกทมเนี่ยมีปัญหาหมักหมมมานานนะครับหลายเรื่อง ส่วนกรณีที่คุณศรีสุวรรณมาร้องกกตเนี่ยคุณวรัญชัยบอกว่า เหมือนคนบ้าใช้ไม่ได้แม้จะเคยรู้จักกันมาก่อนแต่ตอนนี้มองว่าคุณศรีสุวรรณนั้นเลอะเทอะกันไปใหญ่อยากฝากให้หยุดพฤติกรรมเหล่านี้เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
จะมาอ้างว่าได้รับความเห็นจากนายศรีสุวรรณเหรอเป็นคนบ้านี่ ใช่ไม่ได้ ความจริงก็รู้จักกันอยู่ก็เคยไปช่วยไปดูแลไปไปไปเห็นอะไรดีๆก็ไปร่วมกันอยู่ ทีนี้ชักจะเลอะเทอะใหญ่แล้วอันนี้
อยากจะฝากอะไรถึงพี่ศรีสุวรรณบ้างคะ
โอ้ยควรจะหยุดพฤติกรรมบ้างอันไหนที่ร้องเรียนที่มันเป็นประโยชน์ ที่สำคัญหรือว่าที่จำเป็น หรือเห็นว่าเป็นไม่ถูกต้องก็ก็ทำไปเถิดครับ ก็ไม่ว่าหรอกไอ้การทำผิดกับร้องเรียนมันของของคู่กันก็ทำไป แต่นี่มันเลอะเทอะมากหลายๆเรื่อง แล้วนี่มีนี่มาแจ้งความจับผมนี่
วันนี้คือจะอยู่รอฟังเลย
นี่นะครับวันนี้คุณผู้ชมฮะช่วงเช้าเนี่ยคุณศรีสุวรรณจรรยาก็ได้มีการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ค ส่วนตัว อ่าเดี๋ยวดู เฟซบุ๊ค เมื่อสักครู่นี้นะฮะ โดยคุณศรีสุวรรณเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ค บอกว่าบ่ายวันนี้ได้ข่าวจะมีคนกทม หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น คน ดิ้นชักดิ้นงอเป็นไส้เดือนกิ้งกือบนกองขี้เถ้าไฟ ไม่รู้ว่าจะเฮหรือโฮเออ นี่ มีหลายคนเนี่ยเข้าไปกระหน่ำโพสต์นี้ของคุณศรีสุวรรณเลยนะโดยเฉพาะคนกรุงเทพที่เลือกคุณชัชชาตินี่นะครับ ว่าเอ๊ะทำไมคุณศรีสุวรรณเนี่ยคือไปร้องเนี่ยแต่ว่าพอดูโพสต์นี้แล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเนี่ยไอ้ที่ไปร้องเนี่ยจะเอาความสะใจของตัวเองเป็นหลักหรือเปล่านะครับ แล้วเนี่ยมีการแบบ เยาะเย้ยเย้ยหยันคนกรุงเทพว่าจะดิ้นเป็นไส้เดือน ล่าสุดอ่ะเดี๋ยวเราคุยกับคุณศรีสุวรรณหน่อยอยู่ในสายกับผมตอนนี้นะฮะ สวัสดีครับคุณศรีสุวรรณครับ
ครับสวัสดีพี่บรรจงสวัสดีครับ
ครับพี่ศรีผมเข้าไปอ่านในโพสต์พี่เนี่ยมีคนเข้าไปด่าเยอะเลยนะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยพอหลังจากที่กกต.รับรองคุณชัชชาติเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ตกลงเนี่ยตอนนี้เนี่ยใครเป็นฝ่ายดิ้นกันแน่ฮะอาจจะตอบคำถามนี้ยังไง
ก็ผมก็ไม่ได้ดิ้นอะไรนี่ครับผมก็ปกติของผมธรรมดาไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรใดๆทั้งสิ้น
ครับ อ่า
ก็ต้องแสดงความยินดีกับท่านชัชชาติด้วยที่
ครับ
กกต.รับรองให้มาเป็นผู้ว่าของคนกรุงเทพครับ
ครับยินดีด้วยจากจากใจจริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ยินดีจากใจจริงหรือเปล่าฮะ
อ้าวก็ต้องก็ต้องจากใจจริงสิครับผมเป็นคนกทมเป็นคนที่มีสิทธิเลือกตั้งผู้ว่าอยู่แล้ว
เหรอ ครับ
เมื่อมีผู้ว่าคนใหม่มาเราก็ต้องยินดีกับท่าน
เออ อ่าแล้วก่อนหน้านี้ก็ไปร้อง ไม่อยากให้คุณชัชชาติเป็นผู้ว่าแต่พอได้เป็นปุ๊บก็มาแสดงความยินดีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ผมไปร้องตามตามเงื่อนไขของกฎหมายตามระเบียบของกกต.
ครับ
ว่าสิ่งที่คุณชัชชาติได้ดำเนินการโดยเฉพาะเรื่องป้ายหาเสียงเนี่ย
ครับ
มันเป็นประเด็นข้อถกเถียงว่ามันอาจจะผิดกฎหมายเลือกตั้ง
อืม
หรือนำไปสู่การ จงใจหรือเจตนาที่จะสัญญาว่าจะให้ตามที่กฎหมายเขาห้ามไว้หรือเปล่า
ครับ
ผมก็ไปร้องเรียนตามครรลองที่เคยร้องเรียนมาก่อนหน้านี้
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปเท่านั้นเองครับ
ครับ คุณศรีโพสต์เมื่อเช้าเนี่ย มันทำให้หลายคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าที่คุณศรีไปร้องเนี่ย มันไม่น่าจะต้องการคำตอบแบบทางกฎหมายอะไรจริงจังหรอก เหมือนกับว่าเนี่ยต้องการที่จะเย้ยหยันคนที่เลือกคุณชัชชาติมากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าลักษณะการโพสต์เนี่ยคือแบบแขวะคนที่เลือกคุณชัชชาติเนี่ยเต็มๆเลย ตรงนี้ว่ายังไงฮะ
คือคือต้องเข้าใจนะครับว่าหลังจากเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยโดยกรอบของกฎหมายเนี่ย
ครับ
เป็นอำนาจของกกต.ที่จะต้องพิจารณารับรองหรือไม่รับรองภายในสามสิบวัน
ครับ
นะครับแต่ว่า เอฟ ซี ของคุณชัชชาติเนี่ยโอ้ยพยายามจะตีอกชกตัวว่าทำไมช้าเหลือเกินทำไมไม่รีบรับรองโน่นนี่นั่น
อืม
ทั้งๆที่เพิ่งผ่านการเลือกตั้งมายังไม่ถึงสิบวันเลย
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีเรื่องร้องเรียนอยู่ผมเข้าใจว่ากกต.เองเขาก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องมีกรอบในการพิจารณาให้ชัดเจนนะฮะมีเหตุมีผลนะครับเพราะมันยังมีระยะเวลาอีกตั้งหลายวันนะครับ
ครับ อืม อืม
ซึ่งการเลือกตั้งก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างกรณีของคุณสุขุมพันธ์เนี่ยกว่าจะรับรองเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาถึงยี่สิบสี่วันนะครับส่วนคุณชัชชาติเนี่ยทำไม
ครับ
เอฟ ซี คุณชัชชาติเนี่ยโอ้โหตีอกชกตัว เอ่อทำไมโน่นนี่นั่นผมก็เลยต้องโพสต์ไปว่าเอ๊ะมันมันจะ เอ่อร้อนรนเกินไปหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
อ่าอ่า อ่า คือไปเปรียบเทียบเขาว่าดิ้นเป็นไส้เดือนเนี่ยมัน มันแรงไปไหม
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่จะคิดเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะแรงอะไรนะครับเป็นการ เอ่อเทียบเปรียบเปยเท่านั้นเอง
อืม ตอนนี้มีหลายคนเนี่ยคือเข้าไปกระหน่ำโพสต์ของพี่ศรีมากเลยนะ ได้เข้าไปอ่านบ้างป่ะ
อืม ไม่เคยฮะไม่เคยอ่านเลย
เหรอ โอ้โห เป็นหมื่น หมื่นคอมเมนต์นี่ไม่อ่านสักคอมเมนต์เลยเหรอ
ไม่ไม่อ่านฮะไปอ่านทำไมไม่เกิดประโยชน์อะไร
อ้าว ก็โพสต์
นะ
โพสต์แล้วมีการเปิดคอมเมนต์เนี่ย คนโพสต์เนี่ยไม่เข้าไปดู feedback โพสต์ตัวเองเลยเหรอฮะ
ไม่ดูฮะไม่ดูไม่ผมปกติผมโพสต์ผมก็ไม่ได้ดูอยู่แล้ว
อืมเพราะ เออ
ผมโพสต์ไปต้องการสื่อให้รู้ว่าผมคิดอะไรแล้วก็จะขับเคลื่อนอะไรเท่านั้นเอง
เพราะ อ๋อ ครับ ครับ แล้วพอจะทราบไหมว่าเนี่ยกระแสเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเป็นบางข้อความไหม หรือ หรือว่าไม่อยาก ไม่อยากจะฟัง
คือคือแน่นอนฮะอาจจะมีเสียงสะท้อนกลับมาจะตำหนิตีเตียนเป็นเรื่องธรรมดานะแต่เราไม่เอามาใส่ใจนะครับ
ครับ เนี่ยพี่ศรีฮะ พี่ศรีมีบางคนบอกว่าเนี่ย
เราก็ทำหน้าที่ในในการติดตามตรวจสอบต่อไป
พี่ศรี บางคนบอกว่าพี่เนี่ยพร้อมจะฝ่าดงเท้าคน อะไรอ่ะ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นคู่ หรือสองล้านหกแสนตีนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าขนาดนี้นะโทษนะฮะ
ไม่มันก็เวอร์ฮะมันก็พูดเวอร์ไป เวอร์ไป ไร้สาระมันเวอร์ไปฮะมันจะมีใครเป็นล้านคู่มาทำอย่างนั้นมันมีนะปรากฏการณ์ในโลกนี้มีไหมครับไม่มี
เหรอ อืม ครับ
แม้แต่คุณสมัยคุณสุขุมพันธ์ถูกคสช.ปลดคุณสุขุมพันธ์ได้รับการเลือกตั้งมาหนึ่งล้านสองแสนคนเนี่ย
ครับ
เวลาคสช.ปลดผมไม่เห็นนะ เอฟ ซี คุณสุขุมพันธ์หนึ่งล้านสองแสนคนจะมาชักดิ้นชักงอตายเหมือนกรณีคุณชัชชาติเลย
เออ ครับ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าพี่ศรีเนี่ยเหมือนแบบโอ้โหจงใจไปร้องเฉพาะคนที่ตัวเองเนี่ยไม่ชอบหรือว่าอยู่คนละฝ่ายกับรัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ยพอทีคนของฝ่ายรัฐบาลทำผิดเนี่ยไม่ค่อยไปจะสนใจไม่ค่อยอยากจะไปร้องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเลือกร้องเฉพาะคนหรือเปล่าพี่
ไม่หรอกผมก็ผมจริงๆผมก็ร้องถ้าติดตามงานของผมเนี่ยผมก็ร้องมาแทบจะทุกฝ่ายอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ร้องเรื่องกรณีป้ายของคุณพลเอกประวิตรที่ไปสวัสดีปีใหม่ช่วงสงกรานต์ผมก็ร้องเรียนมาอยู่แล้วทำไม เอฟ ซี คุณชัชชาติทำไมไม่ไปชะโงกหัวดูบ้างว่าผมได้ร้องหรือเปล่าคือจะมาจับผิดเฉพาะผมเนี่ยมันก็คงไม่ใช่หรอกครับ
อืม อืมนี่ล่าสุดเนี่ยคุณชัชชาติเนี่ยยังบอกเลยบอกว่าเรื่องที่พี่ศรีไปร้องเนี่ยตัวเองเนี่ยไม่ฟ้องกลับแน่ยังไงก็ขอบคุณพี่ศรีที่ตรวจสอบทำให้ผมเนี่ยดูสง่าขึ้นด้วยซ้ำอันนี้คุณชัชชาติพูดหลังจากที่ทราบนะฮะผลการประกาศรับรองเนี่ยฟังแล้วเป็นยังไง
ครับ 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 ก็ถูกต้องฮะเพราะว่าการเป็นนักการเมืองอาสามาทำงานการเมืองเนี่ยมันต้องได้รับการตรวจสอบมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับรัฐธรรมนูญก็ให้อำนาจในการตรวจสอบของภาคประชาชนอยู่แล้วกฎหมายเลือกตั้งก็ให้อำนาจประชาชนในการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ยิ่งทำให้ผู้ที่ผ่านการตรวจสอบเนี่ยสง่าผ่าเผยมากยิ่งขึ้นเป็นผลดีด้วยซ้ำไปอย่างที่คุณชัชชาติพูดเนี่ยถูกต้องแล้ว
ครับ อืม ครับล่าสุดเนี่ยมีกลุ่มคนเข้าไปลงชื่อนะครับถอดถอนคุณศรีสุวรรณออกจากเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยในเว็บไซต์ change ดอท โอ อาร์ จี ผมเข้าไปดูจำนวนคนที่ลงชื่อในตอนนี้ทะลุแสนแล้วนะใช่ไหมทีมงานตอนนี้ล่าสุดอ๋อประมาณประมาณ
ครับ
ห้าหมื่น นะตอนนี้ ห้าหมื่น คนแล้วพี่ศรีฮะเขาเขาไปลงชื่อใน
ครับ
change ดอท โอ อาร์ จี ฮะ
ครับก็เป็นเรื่องก็ไม่ไม่ไม่ซีเรียสอะไรเพราะเป็นเรื่องตลกตลกปกฮาด้วยซ้ำไป
เหรอ อ๋อ
คือผมเนี่ยไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนอะไร
ครับ
สมาคมผมเองก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับคนที่จะปลดผมได้ก็คือคณะกรรมการสมาคมและสมาชิกเท่านั้น
ครับ อืม
ไอ้คนที่มาลงชื่อปลดผมเนี่ยมันมีอำนาจอะไรล่ะที่จะมาปลดผมได้
ครับครับ
คือมันเป็นเรื่องตลกอ่ะซึ่งผมก็เห็นว่าเป็นเรื่องเฮฮาตามภาษาไม่ได้เป็นซีเรียสอะไรด้วยครับ
อ่า ครับตอนนี้เนี่ยเขาประกาศรับรองเป็นทางการแล้วพี่ศรียังมีประเด็นอื่นๆจะไปร้องเพิ่มอีกไหมเนี่ย
อ๋อยังมีอีกเยอะแยะฮะต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องไปตรวจสอบท่านต่อเพราะว่ามีหลายนโยบายที่ท่านจะต้องเอ่อใช้หาเสียงแล้วก็รับปากไว้กับประชาชนแล้วก็มีหลายเรื่องที่มันเป็นผลผูกพวงมาจากนโยบายของผู้ว่าคนก่อนๆหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อสัญญา
หมายถึงกรณีคุณชัชชาตินะ อ๋อ
บี ที เอส เรื่องของโรงไฟฟ้าขยะที่อ่อนนุชหนองแขมเรื่องของการรื้อไล่ชุมชนริมคลองเพื่อสร้าง
ครับ คือหลังจากนี้
เอ่อกำแพงอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่จะต้องตรวจสอบต่อไปฮะ
เข้าไปทำงานเป็นผู้ว่าก็จะ เข้าไปทำงานเป็นผู้ว่าเนี่ยจะตรวจตรวจสอบต่อเรื่อยๆ
ใช่ครับถูกต้องครับ
คนมองว่าแบบนี้เหมือนไปจ้องจับผิดเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ฮะเขาเป็นเขาเป็นเอ่อเอ่อนักการเมืองเขาเป็นผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้งเราก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบเป็นเรื่องปกติธรรมดานี่ฮะอย่าไปซีเรียสอะไร
ครับ ครับครับ อ่าเอาละ ทีนี้กระแสในโซเชียลผมเห็นคนไปตำหนิต่อว่าพี่ศรีนี่เยอะมากแรงมากรุนแรงถึงขั้นที่แบบสาปแช่งก็มีนะพี่ศรีนะ
ครับ
แม้ว่าพี่ศรีจะไม่ได้อ่านเนี่ยแต่ผมเนี่ยเห็นกระแสแบบนี้ผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งทีนี้เวลาไปเดินบนท้องถนนจริงๆอยากรู้นะ ในกรุงเทพอะไรต่างๆเนี่ยมีระแวงบ้างไหมว่าคนเนี่ย โมโหถึงขั้นแบบจะมาด่าต่อหน้าจะมาทำร้ายเนี่ยพี่ศรี
ไม่มีฮะไม่มีฮะส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ที่เจอจำนวนมากก็คือเข้ามาทักทาย
อืม
มาขอถ่ายรูปด้วยแล้วก็ทักว่าเป็นเป็นคนชื่อศรีสุวรรณจริงหรือเปล่าพอเวลาออกนอกสถานที่เราก็ใส่มาสก์อยู่
เหรอ อ๋อ
เท่านั้นเองฮะไม่ได้มีอะไร
ส่วนใหญ่ที่เจอนี่เข้ามาขอถ่ายรูปเป็นเอฟซี
เป็นที่น่าวิตกหวาดกลัว
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
มีมาด่าบ้างไหมแบบ
ไม่มีฮะไม่เคยปรากฏฮะ
เหรอ อ๋อแสดงว่าในโลกความจริงที่เดินบนท้องถนนกับโลกโซเชียลนี่ไม่เหมือนกัน
กับพวกโลกโซเชียลมันพวกไอ้เพ้อฝันนะฮะ พวกตกงานพวกไม่มีงานทำวันๆอยู่กันหน้าคอมหน้าหน้ามือถือไม่ทำงานทำการอะไร
เออ เดี๋ยว อ่าอ่าอ่าโอเคขอบคุณนะฮะเห็นบอกว่าเดี๋ยวติดอีกรายการหนึ่ง
ครับ โอเคยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับอ่าขอบคุณนะคุณศรีสุวรรณ เอออันนี้คือคำตอบนะคุณผู้ชมอย่างที่ทราบนะฮะเอาเดี๋ยวเราไปฟังคุณชัชชาติสิทธิพันธ์หลังจากที่กกตเนี่ยรับรองนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเอาเดี๋ยวลองฟังสัมภาษณ์หน่อยฮะตรงนี้
ก็ต้องขอบคุณนะผมว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกอ่ะเหมือนประชาชนสั่งให้เราไปทำงานอ่ะ แล้วเราก็ต้องไปทำตามคำสั่งของประชาชนนะ แล้วก็ต้องรับใช้ประชาชนทุกคนเหมือนกันไม่ว่าจะคิดอย่างไรครับก็อย่างเงี้ยไม่ว่าจะท่านจะอยู่พลังประชารัฐเราก็รักท่านแล้วท่านก็ให้ข้อมูลที่ดีเพราะท่านอยู่ในพื้นที่ท่านเป็นสกสามสมัยนั่นอย่างว่าไม่มีใครรู้หรอกใครอยู่พรรคไหนถูกไหมเพราะพอดูแล้วทุกคนก็ถอดหมวกแล้วเหมือนกันหมดเป็นคนกรุงเทพทำงานเหมือนกันแต่ว่าจังหวะนี้ดีนะครับผมว่าเราเป็นจังหวะที่รวมพลังกันไม่ต้องแบ่งเป็นใครเป็นฝ่ายไหนอะไรทุกคนมาร่วมใจกันและก้าวไปด้วยกันผมว่าเราไม่ค่อยเห็นมิตินี้ทางการเมืองเท่าไหร่ครับคือผมก็มองเฉพาะท้องถิ่นนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำการเมืองใหญ่นั้นมันอย่างน้อยท้องถิ่นก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแต่การเมืองใหญ่มันอาจจะบริบทหนึ่งนะมันอาจจะแบบแข่งขันกันรุนแรงกว่านี้อันนี้เราก็ไม่ได้มีความรู้ว่าเราไม่ได้ไปยุ่งตรงนั้นมานานละแต่ก็อย่างน้อยท้องถิ่นดี เริ่มที่กรุงเทพก่อนถ้ากรุงเทพดีมันอาจจะขยายไปที่จุดอื่นของประเทศไทยก็ได้นะครับ
นี่นะครับ ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการแล้วคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวรอดูการทำงานกันต่อไปนะครับเรื่องของนโยบายที่ได้มีการประกาศไปก่อนหน้านี้